ครับสวัสดีครับพี่น้องสื่อมวลชน ที่รักทุกท่านนะครับ จากเหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นที่ศูนย์เด็กเล็ก องค์การบริหารส่วนตำบลอุทัยสวรรค์อำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพู เมื่อวันพฤหัส ที่ 6 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ วันนี้ขออนุญาตมา แถลงเกี่ยวกับการ บริหารสถานการณ์ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับกระทรวงสาธารณสุขนะครับเพื่อให้พี่น้องสื่อมวลชนได้รับทราบถึงความคืบหน้าโดยล่าสุด ตั้งแต่วันที่เกิดเหตุนะครับก็คือวันพฤหัส ที่ 6 ตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ย ผมได้รับรายงานนะครับการ ได้รับรายงานว่ามีเหตุร้ายเกิดขึ้นนะครับในขณะที่ผม ไปปฏิบัติราชการ ร่วมกับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ที่สปป.ลาวนะครับ แล้วก็ทางท่านผู้ตรวจ ปราโมทซึ่งเป็นผู้ตรวจ ในเขตสุขภาพที่ 8 นะครับซึ่งรับผิดชอบพื้นที่ หนองบัวลำพูและอุดรธานีอยู่ด้วยก็ ร่วมอยู่ในคณะของผมด้วย ก็เลยยังถือว่าก็ได้ประสานกันมีคนประสานงานกันนะครับ เพราะว่าผมไปใน งานของภารกิจของ กระทรวงคมนาคมที่ผมในฐานะที่เป็นรองนายกกำกับดูแลอยู่นะครับ เนื่องจากยังอยู่ต่างประเทศแล้วก็ยังไม่ทราบสถานการณ์ ในรายละเอียดแต่ว่าสิ่งที่ได้ทำก็คือได้ เร่งโทรศัพท์ นะครับขอให้ท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์ นะครับ แล้วก็ท่านกรมอธิบดีกรมสุขภาพจิตนะครับแพทย์หญิงอำพรเบญจพลพิทักษ์เนี่ย เนื่องจากเรื่องนี้เป็นเรื่องของ การทำร้ายประชาชนอย่างอุกอาจรุนแรงซึ่ง ผมก็เคยเห็นสถานการณ์ เมื่อ 2-3 ปีที่แล้วที่โคราชมาอยู่ ก็ทราบมาว่า ในเบื้องต้นเนี่ยกรมกองที่สำคัญที่สุดที่ควรจะไปอยู่ในสถานการณ์ก็คือ สำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขซึ่งควบคุมดูแล โรงพยาบาลนะครับ ในจังหวัด แล้วก็กรมสุขภาพจิตนะครับก็ได้ขอให้สองท่านได้รีบเดินทางไปซึ่งท่านก็เดินทางไปทันทีนะครับเรื่องเร่งด่วนตอนนั้นก็คือการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าก็คือการช่วยชีวิตของผู้บาดเจ็บ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นเด็กเล็กๆที่ได้รับบาดเจ็บสาหัส ซึ่งที่โรงพยาบาลหนองบัวลำพูก็โชคดีอีกครับมีแพทย์ผ่าตัดสมองประจำการอยู่2 นาย นะครับซึ่ง เขาก็ได้ทำหน้าที่อย่างเต็มที่ในการ ช่วยชีวิตของน้องๆ2คนแล้วก็ผู้ใหญ่อีก2คนนะครับแต่น้องๆ2คนนั้นคือผู้ที่ได้รับบาดเจ็บที่ต้อง ได้รับการผ่าตัดสมองโดยด่วนนะครับ ก็ อย่างไรก็ตามผู้บาดเจ็บทั้งหมดตอนนี้กล่าวโดยสรุปเราไม่ต้องไปพูดถึงว่ามีรายละเอียดอย่างไรเพราะว่าตรงนั้นเดี๋ยวค่อยหาจากทาง ผู้ปฏิบัติงานได้นะครับก็ตอนนี้ทุกคนมีอาการปลอดภัยพ้นขีดอันตรายแล้วทุกคนนะครับสิ่งที่เราจะต้องทำจากนี้ไปก็คือทำให้เขาไม่ใช่แต่เพียง พ้นจาก การบาดเจ็บแต่ว่าต้องฟื้นฟู ทุกอย่างทั้งสภาพร่างกายและจิตใจให้กลับมาสู่สภาพที่เป็นปกติ มากที่สุดนะครับ แล้วก็คืนแรกนั้นก็ เราได้ ต้อนรับพระท่านประธานองคมนตรีซึ่งท่านได้เสด็จ ขออภัยนะครับท่านได้เดินทางมาแล้วก็ได้อัญเชิญพระราชกระแสจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นะครับมาพระราชทานแก่ ทีมงานแพทย์พยาบาลว่าขอให้ รักษาคนไข้อย่างเต็มที่นะครับทุกคนจะถูกรับไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์นะครับหมายถึงว่าค่าใช้จ่าย ไม่ใช่เฉพาะเรื่องค่ารักษาพยาบาลเท่านั้นนะครับครอบครัวนะครับผู้ที่ เดือดร้อนนะครับผู้ที่ถูกทำร้ายญาติแล้วก็ครอบครัวผู้เสียชีวิตทั้งหลายนะครับพระองค์ท่านก็จะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็จะ ทรงรับไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์ทุกคนนะครับซึ่งทางกระทรวงสาธารณสุขก็พร้อมที่จะ น้อมรับพระบรม ราโชบายอยู่แล้วนะครับแล้วก็จะ ให้การดูแลอย่างดีที่สุด ในเรื่องของสถานการณ์ก็ทุกท่านก็คงทราบว่ามีผู้เสียชีวิตทั้งหมดเนี่ย37 ศพนะครับซึ่ง มีทั้งเด็กเล็กแล้วก็ผู้ใหญ่นะครับสภาพ หน้างานก็ในคืนแรกก็ช่วงแรกๆก็มีความโกลาหลกันพอสมควรเพราะว่าทุกคนต้อง เน้นไปที่ในการทำให้ ผู้เคราะห์ร้ายเนี่ยมี รอดชีวิตเป็นสำคัญก่อน แล้วหลังจากนั้นก็จึงค่อย พยายามที่จะ เข้าไปในเรื่องของครอบครัวเรื่องเยียวยาจิตใจ และเรื่องของการทำให้ ทุกคนได้รับการปฏิบัติที่เหมาะสมนะครับ มีดราม่าหลายๆอย่างนะครับเช่นว่ามีการรอ ไม่ยอมส่งไปชันสูตร ที่อุดรอย่างรวดเร็วนะครับเพราะว่าต้องการรอผู้ใหญ่ในอันนี้ก็เป็นดราม่าที่เขาพูดกันไปนะครับข้อเท็จจริงก็คือว่า ต้องมีการจัดการ อันนี้ผมก็ยอมรับว่าผมกับท่านปลัดก็ได้ ร่วมกันนะครับสั่งการ ไปยังผู้ที่เกี่ยวข้องว่าการขนย้าย ผู้ เคราะห์ร้ายร่างของผู้เคราะห์ร้ายไปทำการชันสูตรนั้นเนี่ย ต้องมีความพร้อมทั้งที่ต้นทาง และปลายทาง ในขณะนั้นเนี่ย เรากำลังระดม แพทย์นิติเวชที่จะมาชันสูตรเพราะว่าในพื้นที่เนี่ยมีอยู่แค่2 คน นะครับเราจึงต้องระดมเร่งระดม มาจากจังหวัดใกล้เคียง หรือส่วนกลาง ซึ่งเขา ก็ รีบเดินทางกันมานะครับจนกว่าจะมาถึงอุดรเนี่ยก็คือเช้าตรู่ นะครับ ของวันศุกร์คือวันรุ่งขึ้นไม่ใช่ว่าสามารถเดินทางมาได้เลย แล้วก็ตอนแจ้งไป ก็ใช้เวลานานใช้เวลามันก็มืดค่ำแล้วนะครับ ดังนั้น การที่ให้อยู่ที่หนองบัวลำพูก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เหมาะสมอยู่ สิ่งที่ผมได้ย้ำไปก็คือว่า ห้าม อัดทนานเข้าไป ใส่เข้าไปเหมือนที่สมัยในอดีต ที่ภาคใต้ นะครับ ทำกันก็คือ จับอัดใส่รถ กระบะรถบรรทุก นะเท้าโผล่ออกมาแล้วก็เอาอะไรมาคลุมรวมๆกันไว้ ซึ่งเราทำเช่นนั้นไม่ได้ โดยเฉพาะยิ่งในยุคสมัยปัจจุบัน ภาพเช่นนั้นจะออกสู่สายตาสาธารณชนไม่ได้ ผมและท่านปลัดก็หารือกันครับแล้วก็บอกว่าตอนแรกเนี่ยเราคิดถึงขนาดว่าจะต้องระดมรถพยาบาล ในสังกัดของเรามาลำเลียง แบบมีศักดิ์ศรีแบบการให้ความเคารพนะครับ ทุกท่านที่จะไปถ้าเป็นไปได้ก็ขอให้จัด นะครับโลงศพนะครับให้ใส่ ร่างไปแล้วก็ไปรอการทำชันสูตรที่ อุดรโรงพยาบาลอุดรนะครับซึ่ง เรามีผู้เคราะห์ร้ายถึง37 รายนั้นเราต้องใช้เวลาในการบริหารจัดการ นี่เราก็โชคดีมากที่ผมเชื่อว่าทางจังหวัดนะครับก็ได้ ร่วมมือได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากเครือข่าย ฉุกเฉินนะครับซึ่ง เมื่อเขาได้รับ รายงานมาว่า จะต้องมีการลำเลียง ผู้เคราะห์ร้ายเนี่ยไปอย่าง สภาพที่จะต้องเป็นสภาพที่เรียบร้อยเนี่ยเขาก็ทยอย นำรถฉุกเฉินมาซึ่งช่วยเหลือได้มากนะครับมีรถที่บรรทุก โลงศพ มิดชิดเป็นอย่างดีนะครับมีความเย็นมีอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นการที่จะจัดให้ทุกอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยเนี่ยก็ใช้เวลามากพอสมควร แล้วที่สำคัญก็คือ โรงพยาบาลอุดรธานีปลายทางเองเนี่ยนะครับก็ต้องมีความพร้อมด้วยในการจะรับ สิ่งที่ถ้าเราทำกันแบบลวกๆเร่งๆขอให้ไปถึงโรงพยาบาลก่อนเนี่ยสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือร่างผู้เคราะห์ร้ายก็จะถูกวางไว้ตามซอกตามมุม หรือว่าต้องไปฝากไว้ตามมูลนิธิเพราะว่าไม่มีทางที่โรงพยาบาลอุดรธานีจะสามารถรับทั้ง38ร่างเนี่ยในขณะเดียวกัน นะครับมันจะมีความโอลหม่านมาก ก็ต้องมีการจัดลำดับมีการจัดผู้รับผิดชอบเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วเรากำหนด รายชื่อ แพทย์ผู้ที่จะมาทำการชันสูตรได้แล้วทราบถึงขนาดว่าจะมาถึง ไม่เกินเช้า ของวันศุกร์วันรุ่งขึ้น ท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขท่านถึงได้รายงานกับผมว่า วันนี้ก่อนเที่ยงเสร็จหมด ตอนแรกเรายังคิดว่ามันจะลากไปถึงวันเสาร์ วันอาทิตย์ด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่าเมื่อเรากำหนดแพทย์มาถึงอย่างเรียบร้อยแล้ว นะครับ อุปกรณ์การชันสูตรห้องชันสูตรพร้อมแล้ว นะครับเราถึงได้ลำเลียงทุกท่านนะครับไปที่นั่น เรื่องการชันสูตรนี่ก็เป็นเรื่องตามกฎหมายจะเห็นได้ครับว่านี่แหละครับนี่คือหน้าห้องสภาพมีอยู่แค่นี้แหละครับเก็บได้แค่เท่านี้นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือเหตุที่ว่าเมื่ออยู่ที่โรงพยาบาลหนองบัวลำพูอยู่แล้วนะครับ ไม่มีทุกคนอยู่ตรงนั้นหมดญาติก็อยู่นะครับญาติก็อยากจะมาส่งให้นานที่สุด ก็รอให้ทุกอย่างเนี่ยมันเกิด ความเป็นระเบียบ มีขบวนรถมีตำรวจนำนะครับทางกู้ภัยทางฉุกเฉินก็ช่วยกันลำเลียงไปนะครับที่เห็นตรงนี้ก็คือ เช้าตรู่ และในที่สุดเนี่ยการชันสูตรทั้ง37ศพเนี่ยนะครับก็ เสร็จสิ้นภายในเวลา 10 โมงเช้านะครับของวันศุกร์เลย นี่ก็คือ มันเป็นประสิทธิภาพมากกว่านะครับไม่ใช่เป็นเรื่องคือคนที่ไม่รู้เรื่องก็จะพูดแต่ คอยมานั่งจับผิดคอยมานั่งดูไอ้สิ่งที่มันไม่เป็นสาระกับสถานการณ์ใดๆทั้งสิ้นแล้วมันก็ทำให้ สภาวะจิตใจของผู้ที่ได้บริโภคข่าวที่อยู่ห่างไกลออกไปก็ไปคิดว่ามันเป็นการ ปฏิบัติที่แบบไม่มีประสิทธิภาพมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับเพราะว่าปลัดกระทรวงสาธารณสุขซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุดของหน่วยงาน ข้าราชการเนี่ยอยู่ในพื้นที่เกิดเหตุอยู่ในพื้นที่ตั้งแต่ วันเกิดเหตุแล้ว นะครับตัวผมเองผมก็ได้เข้าไป ในนั้นได้ทำการประสานในเรื่องต่างๆให้เป็นอย่างดี ช่วยกันทำเพื่อให้เกิดภาพที่มัน ทำให้ญาติสบายใจนะครับทำให้สาธารณชนได้คลายความวิตกกังวลคลายความเศร้าโศกนะครับเพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยก็ได้รับการปฏิบัติอย่างดีนะท่านเห็นไหมฮะ คุณหมอคนกลางๆตาโตๆเสื้อดำเนี่ยท่านก็เดินทางมาจากลำปางนะครับ จังหวัดลำปางท่านบอกท่านต้อง นั่งรถเข้ามาเพราะเครื่องบินไม่มีนั่งรถเข้ามากรุงเทพก่อน นะครับเพื่อให้ทาง กระทรวงเนี่ยกระทรวงก็จัดรถตู้รออยู่ที่นี่แล้วก็ท่านก็ วิ่งขึ้นไปทั้งคืนเนี่ยเขาจะไปถึง หนองบัวลำพูแต่เช้านะครับคุณหมอคนซ้ายใส่แว่นใส่เสื้อกาวสีฟ้าเนี่ย ก็คือแพทย์ชันสูตรท่านเดียวที่อยู่ที่โรงพยาบาล คนนี้จากอุดรทั้งหมดนะคนนี้จากอุดรคนถัดไปก็มาจากเพชรบูรณ์2คนมาจากเลย1คนนะครับก็มีอยู่ประมาณ 7-8 คนไม่ถึง10คนด้วยซ้ำนะแล้วก็ได้ทำการ ผ่าชันสูตรของผู้เคราะห์ร้ายทุกคนให้เป็นที่เรียบร้อยเพราะว่าจะได้ฉีดยาจะได้ทำทุกอย่างให้มีความ เรียบร้อยเพราะว่าก่อนถ้ายังไม่ชันสูตรเนี่ยเราก็จะไปแตะไปตกแต่งบาดแผลไปตกแต่งร่างกายมันก็ไม่ได้ตามกฎหมายเนี่ยนะครับก็ถึงเรียนว่าทุกอย่างจะต้องมีการบริหารจัดการที่ดีไม่ได้เป็นการรอ ใดๆทั้งสิ้นนะครับเป็นการที่ตั้งอยู่ในที่เพื่อให้ทุกอย่างทุกระบบได้มีความเรียบร้อยแล้วถึงจะเร่งดำเนินการและสุดท้ายเนี่ยมันก็เสร็จภายในเวลา 10 โมงเช้าของวันรุ่งขึ้นนะครับ ซึ่งก็ต้องถือว่าเป็นเวลาที่เร็วมากและเป็นประสิทธิภาพอย่างสูงของ คณะแพทย์ที่มาผ่าชันสูตรทุกคนนะครับ ต่อไปก็คือการ เร่งเยียวยาจิตใจ ทางกรมสุขภาพจิตนะครับก็คือท่านอธิบดีกรมสุขภาพจิตท่านก็เดินทางขึ้นไปทันที คำสั่งที่ผมได้ พูดแบบสั้นๆกระชับกระชับไม่ใช่คำสั่งทางแบบทางการก็คือ ขอให้ยกกรมสุขภาพจิต นะไปอยู่ในที่เกิดเหตุเลย แปลว่าอะไรแปลว่าคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมดคนที่มีอำนาจสั่งการทั้งหมดทีมงานทั้งหมดเนี่ย ขอให้ระดมไปที่นั่นเพราะว่า ในขณะนั้น เมื่อผู้ป่วย เมื่อขออภัยเมื่อผู้บาดเจ็บที่ได้ถูกทำร้ายเนี่ยได้ อยู่ในโรงพยาบาลถึงมือหมอเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เป้าหมายต่อไปก็คือต้องเร่งเข้าไปเยียวยาสภาพจิตใจของ ญาติ มีอยู่สองประเภท หนึ่งญาติที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วย รอดจากการถูกทำร้ายหรือว่าบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับตรงนี้เป็นสิ่งที่ เขาอยู่ใน เขาต้องมีอาการนะครับหวาดผวาหวาดวิตกนะครับมีอาการทางการถูกทำร้าย ด้านจิตใจอย่างแน่นอนนะครับต่อไปก็ญาติผู้ป่วยที่สูญเสียพ่อแม่พี่น้องนะครับคนรักที่สูญเสีย บุคคลอันเป็นที่รักไป นะครับตรงนี้ก็จะอยู่ในสภาพที่ต้องการการเยียวยาด้านจิตใจอย่างเต็มที่ กรมสุขภาพจิตมีหน่วยงานที่เขาเรียก MCAT นะครับซึ่ง ภาษาทางการก็คือสหวิชาชีพทีมสหวิชาชีพ ที่ จะให้การช่วยเหลือทางด้านจิตใจ แก่ผู้ประสบภาวะวิกฤตนะครับ ท่านอธิบดีท่านก็ได้ นะครับรับนโยบายจากตัวผมเองจากท่านปลัดจัดทีมทั้งหมดระดมนะครับมาจาก โรงพยาบาลจิตเวชในพื้นที่ภาคอีสานนะครับ ตลอดจนส่วนกลางเช่นกันนะครับลงไปดูแลแต่ละครอบครัวนะครับ นโยบายของกระทรวงสาธารณสุขในวันนั้นก็คือไม่ใช่ดูแบบ ที่วันนี้เป็นข่าวคือไม่ใช่ว่าแตะมือแตะแขนแล้วบอกทำใจดีๆไว้สู้ๆไม่ใช่ต้องไปดูในหลักวิชาการหลักการแพทย์ เตรียมโรงพยาบาลให้เรียบร้อยถ้าท่านใดมีอาการที่ ต้องใช้บริการทางการแพทย์ต้องส่งไปโรงพยาบาลทันทีนะครับแล้วก็ไม่ใช่เหมารวม ไม่ใช่ เข้าไปดูแล ปะ เอามานั่งรวมๆกันแล้วก็ปราศัยให้เขาอยู่ที่บ้านทีมของเราลงไปแต่ละครอบครัวนะครับซึ่งถ้า ผู้ที่อยู่ในพื้นที่ที่เกิดเหตุก็จะเห็นว่า มีทีม MCAT อย่างมากมายแพทย์ ส่วนใหญ่ก็เป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลจิตเวชในพื้นที่นะครับก็อยู่ในที่นั้นแล้วก็ได้ยืนยันกับทางผมและท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขว่า นะครับได้ทำการรวบรวมข้อมูลต่างๆมีการประชุมกันดึกดื่น นะครับทำงานทั้งวันทั้งคืนเนี่ยนะครับแล้วก็ก่อนที่จะกระจาย ทีมลงไปยังพื้นที่ทุกคนนะครับตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากใน เวลาที่มันเกิดสภาวะการวิกฤตเช่นนี้นะครับ เราลงไปแบบกระจายออกไป แต่ละหลังคาเรือนที่เกี่ยวข้องถามว่า เป็นงานที่ เกิน สมรรถภาพ ที่มีอยู่ไหมไม่เกินเพราะว่า ในพื้นที่เนี่ยมันเกิดเหตุในอบต.ในตำบลนั้นนะครับเพราะฉะนั้นชาวบ้าน ญาตินะครับผู้ที่เคราะห์ร้ายเนี่ยก็จะอยู่แถวนั้นแหละครับ แล้วก็ เราก็กระจายคนลงไปมันไม่ได้เหลือบากกว่าแรงไม่ได้เป็นสิ่งที่เราจะต้องทำแบบ เป็นแมสเอามารวมๆกันแล้วก็ทำเราสามารถกระจายลงไปตามครอบครัวนะครับ ตามแล้วก็ถ้ามีคนไหนที่ต้องได้รับการเอาใจใส่ดูแลเป็นพิเศษก็จะลงไป ถึงตัวผู้นั้นนะครับอย่างใกล้ชิดอย่างเต็มที่นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็อยากจะ เรียนให้ผู้สื่อข่าวได้รับทราบว่า กระทรวงสาธารณสุขตั้งแต่วันเกิดเหตุจนถึงปัจจุบันก็ไม่ได้นิ่งนอนไม่ได้นิ่งนอนใจเลยแม้แต่น้อยนะครับก็พยายามที่จะทำทุกอย่างอย่างเต็มที่ตอนนี้ชีวิตรักษาได้แล้วนะครับ คนที่มาโรงพยาบาลนะครับส่วนใหญ่ ที่ได้รับการทรีตแล้วเนี่ยวันนี้นะครับก็ทั้ง7รายก็ ปลอดภัยทุกคนและรอดชีวิตทุกคนอย่างแน่นอน ตอนนี้หวังอย่างเดียวว่าอย่างน้องๆ2คนที่มีอาการ น้อง3คนที่มีอาการรุนแรง เนื่องจากถูกทำร้ายที่ศีรษะเนี่ย ผมก็ได้ รับรายงานจากแพทย์นะครับซึ่งเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านสมอง นะครับที่อยู่ที่อุดรว่า น้องๆก็ยังอายุน้อยอยู่ นะโอกาสที่จะฟื้นฟู นะครับสภาพกลับมาให้เป็นเหมือนเดิมมากที่สุดนะครับยังมีมากอยู่นะครับผู้ที่ ได้รับบาดเจ็บที่เป็นผู้ใหญ่ก็จะต้องรักษาให้เขากลับคืนสู่สภาพปกติให้มากที่สุดแต่อย่างน้อยเป้าหมายแรกคือการรักษาชีวิตเนี่ยเราทำได้สำเร็จไปแล้วนะครับต่อไปก็คือการ ฟื้นฟูสภาพร่างกาย ทั้งร่างกายกายภาพแล้วก็ทางด้านจิตใจให้เต็มที่เราไม่ใช่ว่าพอออกจากห้อง ICU แล้วมาพักฟื้นดูแผลเสร็จ7วันกลับบ้านอันนี้ไม่ใช่แน่นอนนะครับเนื่องจากเป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ด้วยนะครับเราก็จะต้องดูแล ทางด้านการฟื้นฟูสภาพของเขาไปจนที่เขาจะกลับคืนสู่สภาพนะครับถ้าเป็นไปได้ก็คือสภาพเดิม หรือถ้าไม่ได้ก็กลับคืนสู่สภาพเดิมให้ใกล้สภาพเดิมให้มากที่สุดนี่คือเป้าหมายของกระทรวงสาธารณสุขนะครับส่วนบรรดาญาติบรรดาพ่อแม่ก็อย่างที่เรียน MCAT ก็ไปดูแลแล้วในระหว่างผู้ป่วยที่เจ็บ รักษาตัวอยู่นะครับเราก็ได้ขอให้ทางโรงพยาบาลแต่ละแห่งซึ่งก็มีแค่2แห่งแล้วนะครับก็คือที่หนองบัวลำพูกับที่อุดรเนี่ยได้จัดนะครับ ห้องพักให้กับ ญาติให้กับพ่อแม่ในการที่จะมาดูแลผู้ป่วยอย่างใกล้ชิดนะครับ มีผู้ป่วยที่เป็นแม่เป็นลูกวันแรกต้องถูกแยกรักษากันไปนะครับพออันนี้ก็คือว่ามันเหตุสถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ยนะครับ ทุกคนต้องพยายามรักษาชีวิตก่อนพอทุกอย่างเรียบร้อยเข้าที่เข้าทางแล้วก็ย้ายลูกไปอยู่กับแม่นะครับโดยที่ วันในวันรุ่งขึ้นก็ได้ปฏิบัติทันทีก็จะได้เห็นได้ชัดว่าสภาพจิตใจของทั้งแม่ทั้งลูกอย่างน้อยก็ มีการ พัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นอย่างทันตาเห็นอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็ในส่วนของผมก็คงจะมีเรื่องรายงานให้ พี่น้องสื่อมวลชนได้นำไป เผยแพร่ต่อ พี่น้องประชาชนนะครับแต่เพียงเท่านี้แต่ในรายละเอียดจะมีท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขและท่านอธิบดีกรมสุขภาพจิตนะครับได้ ชี้แจงต่อไปขอบคุณครับ
ค่ะขอขอบพระคุณนะคะ